สนับสนุนโดย แกรนด์สปอร์ต
กลับมาในช่วงสุดท้ายของ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้นะครับกับช่วงของ Star Network วันนี้เรามีเรื่องราวของสาวก้อยรัชวินที่จะมาทำขนมไหว้พระจันทร์ ที่มีชื่อว่าขนมไหว้พระจันทร์ไส้บัวทองไข่เค็มลาวาซึ่งจะทำร่วมกับทาง เอส แอนด์ พี พูดถึงวันไหว้พระจันทร์จะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้หลายๆคนก็เตรียมพุงในการที่จะทานขนมไหว้พระจันทร์รวมถึงจะไหว้พระจันทร์ในค่ำคืนวันที่หนึ่งด้วยนะครับรวมถึงเรื่องอื่นที่น่าสนใจใน Star Network โลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์สัปดาห์นี้ครับ
เทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นเทศกาลตามวัฒนธรรมจีนที่ใช้ขนมไหว้พระจันทร์ในการเซ่นไหว้และรับประทานกันจนเป็นเอกลักษณ์สำหรับเทศกาลนี้ โดยในปีนี้ตรงกับวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งทางบริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate จำกัดมหาชน จัดงานแถลงข่าวของขวัญจากพระจันทร์ พร้อมเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาภายใต้คอนเซปต์ของขวัญจากพระจันทร์ ซึ่งถือเป็นตัวแทนของการให้ในทุกโอกาส
บัวทองไข่เค็มลาวานะคะ ซึ่งอร่อยมากนะคะ แล้วก็มันก็เป็นเทศกาลที่เป็นมงคลเนาะที่เราจะมอบเอ่อขนมเค้กขนมไหว้พระจันทร์เนี้ยให้กับคนที่เรารักหรือให้กับเจ้านายหรือให้กับผู้ใหญ่ก็ตามที่เราเคารพอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็เป็นเทศกาลที่สื่อความหมายที่ดี แล้วก็ตัวขนมไหว้พระจันทร์เองเนี่ยก็มีความหมายที่ดีด้วยค่ะ เทศกาลไหว้พระจันทร์เนี่ยก็รู้สึกว่าฉันจะต้องกิน <laughs> ฉันจะต้องได้กินอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะหาแบบเหมือนแบบรสชาติใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แล้วก็ก็ลองทานแต่ว่าก็ไม่ได้ทานแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
งานนี้ยังได้ดารานักแสดงชื่อดังอย่างคุณก้อยรัชวิน และพร้อมด้วยคุณมณีสุดาศิลาอ่อน ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาความยั่งยืนและสื่อสารองค์กร มาร่วมกันสาธิตการทำขนมไหว้พระจันทร์ไส้บัวทองไข่เค็มลาวาในงานนี้กันด้วยล่ะค่ะ
การทำขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คือคนที่ทำเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความชำนาญเป็นแบบเชี่ยวชาญอ่ะแล้วก็มันเป็นขนมที่มีความพิเศษอ่ะก็รู้สึกว่ามันต้องใช้ความประณีตค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราทำเองอาจจะยากเดินไป เอส แอนด์ พี ง่ายกว่าค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ สำหรับรสชาติที่แบบอาจจะถูกปากเด็กๆวัยรุ่นหน่อยก็จะมีรสส้มช็อกโกแลตค่ะ ใช่ก็จะทานแบบง่ายขึ้น ให้แบบว่าเป็นขนมที่ยังมีความคลาสสิกแต่ว่าเราทำไส้ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นค่ะ
ทั้งหมดนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงประจำสัปดาห์นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมรายการของเราครับพบกันใหม่ในตอนหน้าในค่ำคืนวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ